สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับรายการ Mission Complete
วันนี้นะคะเราได้ภารกิจ MiTH or Miss นั่นเอง
ภารกิจ MiTH or Miss นะครับ คือมาดูว่าจะคมหรือจะ fail นะ
ผม
ก็คือ
ถูก
ที่จะให้คนนึงอ่ะใช้คีย์บอร์ดจากตัว Omen Transcend 16 เนาะแล้วก็อีกคนนึงจะใช้เมาส์จากทาง HyperX
อ่า
ในการเล่น แบ่งกัน control ใครจะยิง ใครจะใช้คีย์บอร์ด ใครจะใช้เมาส์แล้วแต่เลย แต่ก่อนที่เราจะเข้าเกมอ่ะเดี๋ยวจะมีอีกคู่หนึ่งด้วย ก็คือรู้ว่าเป็นใคร อีกคู่หนึ่ง
ใครอะ
ต้องรู้ใครอะ
ใครอะ ใครอะ ปึ้ง
จะเป็น Kensh1n กับ mildnr คิดว่าเป็นไง คิดว่าจะเจอเขาเป็นไง
เก่ง เราเก่ง
เอา
เราก็เก่ง
เราก็เก่ง
อ๋อ ถือว่าสูสีใช่ไหม
ค่ะ
ได้อยู่
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวก่อนจะเริ่มเกม ตอนนี้เราอยู่กับ
Omen Transcend 16ค่ะ
มาเดี๋ยวพร้อมกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะในรอบนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผู้แพ้ทีมที่แพ้จะมีบทลงโทษ
ไม่ลงโทษได้หรอ ไม่ลงโทษได้หรอ
โดยการที่เราต้องเขียนหน้าออก stream จะ stream ตอนไหนก็ได้แต่ต้องเขียนหน้าออก stream
บิด stream บิด stream
เฮ้ยบิดไม่ได้ ใช่ stream เมื่อไหร่คือต้องเขียนหน้าเท่านั้น
ต้องเขียนว่าอะไร
เขียนอะไรก็ได้แล้วแต่เราเขียนน่ารักก็ได้
แพ้
เขียนอะไรก็ได้
อ๋อแต่ต้องเขียนตอน stream
แต่ต้องเขียน ให้เห็นส่งการบ้านมีส่งการบ้านด้วย
ส่งการบ้าน
โอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย อันนี้ใครจะยิงใครจะเดินนะ
เดี๋ยวดูทรงกันก่อนแล้ว
เราดูหน้างานกันอยู่ละ
อ๋อแล้วค่อยสลับกันเนาะ
ใช่
โอเคได้เลย
ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยเขาใน deathmatch เขาจะไม่งงจริงหรอว่า
แบบอยู่ๆแบบอยู่ๆเดินตรงแต่ยิงข้างอะไรเงี้ยแบบเบี้ยวอะไรเงี้ย
คนนี้ เป็นอะไร
เฮ้ยแต่เราเป็น deathmatch ไงไม่ใช่ทีม
ตัวเบี้ยว
deathmatch เขาก็คงจะแบบผมเก่งขึ้นหรือเปล่าครับ
เอเลี่ยนเอเลี่ยนใน deathmatch อ่ะก็คือตอนเนี้ยพี่ปายจะเดินใช่ไหม
โอเค
แล้วหนูเป็นคนยิง
อ่า
เราจะดูกันภายใน1 นาทีแรกถ้าเริ่มไม่ดีละ
ว่า โอเคเปลี่ยน
เปลี่ยน
และถ้าไม่ดีรอบที่สอง
เปลี่ยน เปลี่ยนเกมไหม
แมนดอนนะโอเค
นี่ นี่คือ
อ๋อไอ้ความจริงอันนี้ อุ้ยได้อยู่
นี่ไม่ได้ดู
แต่อันนี้มันแบบ
เฮ้ย
อันวอร์มก็คือเริ่ม
warm อ่ะ
อ๋อ
ต้นที่ดี
เราต้อง warm ก่อน warm ก่อน
พี่ไปอยากวอร์มไหม โอเคสวย
มาเริ่มละมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะหนึ่งสองไป ในเอมีตัวหนึ่ง
คนนั้น
ในเอ้ย
เอาจริงแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเออมันเริ่มออก
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วไปถึงเราใกล้ละ
วู้
Let's go ไปกันต่อครับ ไปกันต่อคร อยู่ไหนเอ่ยมา อยู่นะ
อ่ะได้อยู่
หมดแม็กแล้วอ่ะ
นี่เราไม่คุยกันเลยซ้ายขวาซ้ายขวาจะไปทางไหนจะเข้าไหน
นี่โอ้ตรงอีกตรงอีกไปพี่ไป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 สวยไปตรงอีกไปเก็บเลยเก็บเลยเราเลือดเต็มอยู่เราเลือดเต็มอยู่
หนึ่ง
หนูจะดูทางไหนดีอะ พี่เดินหน้าใช่ไหมอ่ะพี่ปุ่ม W
เอาเลย พี่เดินตรงเลย
เดินตรงเลยเหรอโอเคหนูเลี้ยวหัน ซ้ายไปหนึ่งเฮ้ยเจอละข้างบนอีกหนึ่ง
ว้าว รีเฟกวัยรุ่น
เห็นไหมเห็นไหม
รีบไปเลย
ตาหนูเหล่นะเมื่อกี้
อ่ะได้อยู่
สงสัยอยากให้เราเล่นออฟ
ไม่ดีมั้ง
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยนี่หนูซ้ายมา
เอาว่าไม่ได้พี่พวกหนูที่สี่นะ
ดูสกอร์ดูสกอร์ เฮ้ยเอาดีเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เห็นไหมเห็นไหมหรือว่าตัววินโดว์เป็นตัวไหน
เออ
เยี่ยมเมนไปกันต่อครับเฮ้ย
วู้
เก็บเลยครับเก็บเลยครับสวยสวยสวยเห็นภาพอะหนูเห็นภาพ
เห็นภาพว่า
พี่
อะไรมัน
โอ้โห
โอ้ พี่งงอ่ะกลัวได้ที่หนึ่งทำไงอ่ะ
ถ้าเราได้ที่หนึ่ง
เอ้า ก็โหดไงก็เก่งไง
งั้นพี่เขียนหน้าแทนหนูได้ปะ
วู้
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา มาอีกตอนนี้กี่ตัวแล้วพี่
โอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
อุ้ยนิดเดียว
ได้อยู่เราโอ้โหเราเอ็ดแล้วเมื่อกี้
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เจอครบตลอดเลยอะมันโหดเกินไปเฮ้ยหน้าเรามีหน้าเรามีหน้าเรามี เอ้า
ได้อยู่
น้อยอะน้อยอะ เดี๋ยวสักอุ้ย
ไม่หลัง
เดี๋ยวสัก5 นาทีได้พี่ไป เป็นนักยิงต่อเอ้ยโอ้โหโดนได้ไงวะน่ะ เฮ้ย
วิ่งยิงวิ่งยิงสไตล์
วิ่งยิง วิ่งยิงสไตล์ เฮ้ย โอ้โห
เราจะหยุดเดินให้ตอนที่ เจอ
นี่เราจะอาจจะเจอตรงนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเจอตรงไหน เฮ้ยตาเหล่มากตอนนี้ เฮ้ย
คนเดินที่เดินเบี้ยวๆเนี่ยขนาดแค่เดินอย่างเดียวหนูยังเบี้ยวเลยเนี่ย
คนเดินเบี้ยวคนดีเป็นของคุณนะครับเอ้ย
วู
สวย้ ไปกันต่อ เอาดีเรายิง10 ตัวเลยนะหรือว่าเราไม่ธรรมดา
จริง
หรือว่าเรารอดแน่ กลางมี
โอ
โอ้
้
ไปต่อเดินวนตามหา ฮึบ โอ้เสียงออฟ
ซ้าย
ซ้ายฮึบ
หลัง
หลัง
เลิศเวอร์
โอ้ไปพี่สลับ ทีหนึ่งว้าย ไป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 เดินนำ ฮึบ หน้าเรามี
อ่ะไม่เจอผู้คนเลยพอมาเป็นนักยิง
ไม่เจอผู้คน เฮ้ย
หัวเราะไม่นัดเดียว
อะไรอ่ะ เออนัดเดียวเฮ้ย นิดเดียวนิดเดียว ไม่เป็นไรพี่เราไปกันต่อสวยแล้ว หายไปไหนนอหรือว่าหน้าเรามี หรืออยู่นิ่งให้
ยากละ เรื่องทั้งหมดกำลังจะยากขึ้นเร็วๆนี้
นี่
นานมาก
นานมากอุ้ยหลังมาก เออมีอีกมีอีกมีอีก เฮ้ยโอ้หลัง เฮ้ยหน้าเรามีหน้าเรามีหน้าเรามี เอ
โอเค
อโคตรเอา
เราต้องยิงคนที่ไม่เห็นเรา
เฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยเข้าไปแล้วไปไหนเนาะ ไปตามมันเลย เอ้ยอุ้ยสวย อีก3ตัว20ไปไหนเนาะเอ้ยลอง เอ้ย โอ้ย เอาตัวไหนดีอะ
ยิงใครดีวะเนี่ย
ตรงนี้มันหัวเราะว้าย
ว้า ย
เฮ้ยไหนเลือด เฮ้ยมันเหลืออีก10ตัว
ว้าว น่าจะโลนะ
ว้ายข้างบน
อุ้ยหัวหัวหัว
เฮ้ย ตัวเดียวอีกตัวเดียว20หนูว่าเราทำได้วะ20ยิงจนตาย ไป ไหนนอ มันเหลือ5ตัวมันยิงไวจังอะ
เออไอ้เซเฟอร์นี่มันเก่งเนี่ย
เออ
อ่ะโอเค
เอาโอเคเฮ้ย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 
เราอ่อนเอง
เฮ้ย วุ่นวายมากอะเฮ้ยหน้าเรามี หนูว่าตรงกลางมีเอ้ย อันแน่
ไว้ไอเซฟเฟอร์ยิง
ว้าย นี่อยู่หน้าเราเอ้ยโอ้ยิงก่อนยิงก่อนอุ้ย
เก่งมาก
21นะ21 ตัว
เฮ้ย 21ตัวเหรอ
ว่าไม่ได้นะพี่
เออ21ตัวนะ
21 ตัวเหรอ
เกินที่พี่คาดไปไหม
ใช่ไหม
เกินไปเกินไปเยอะเลย
ตอนแรกคาดไว้กี่ตัว
เอาจริงช็อตคมเยอะมากเลยนะ
จริงช็อตคมกว่าตอนเล่นคนเดียวอีก
โอ้ คัด
สัจธรรม เราสัจธรรมเรื่องใส เพราะเรายิงไป21ตัว
มาเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะกับคู่แรก
ครับ
คิดว่ายังไงคิดว่าเขาน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่อะในความคิดเรา
ผมว่าน่าจะสักประมาณ15-20ประมาณนั้น
13ตัว
โอ้โห
โอ้โห
แล้วคิดว่าทีมเราเป็นยังไง
50 ล้าน
เออ ผมว่าจะได้20 23 24นั่นแหละน่าจะ
คือว่ามั่นใจว่าชนะแน่นอน
ได้แหละได้
นี่ <laughs> โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
โอเคครับ ตกลงเขาได้กี่ตัวนะพี่
เฮ้ยยังบอกไม่ได้เดี๋ยวเฉลยทีเดียว
เอาไว้เยอะเอาให้เยอะให้ก่อนแล้วกัน
เออเอาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้40ตัวไปเลยก็ได้ให้จบไปเลย
โอ้โห
ที่หนึ่งเลยเท่านั้นอ่ะ
เล่นปกติยังไม่ได้ที่หนึ่ง
มัน ต้องดูตอนเราตายเราต้องดูแมปบ่อยๆจะได้เห็นเอ้ยมองไม่เห็นเลยเว้ย
เดี๋ยวพี่ก็โดนลง
เฮ้ย
ตัวฟรี
อ่ะฟรี
ซ้อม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 เลยซ้อมขวา
อันนี้สองอันนี้สอง
เอาทำอะไร ซ้อมซ้อมไม่ซ้อม ขวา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 มีขวาตัวนึงเออ
แพ้
ไม่แพ้แพ้ดูซ้ายบนไว้
จะไม่เขียนเลยจะไม่เขียนเลย
ใน นี้เดิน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  เดินเดินเดิน โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ในเอตัวนึงขวา
เก่งมาก
เออขวาตัวนึง โอ้ย
เออเปลี่ยนปืนว่าเปลี่ยนปืนว่าหรือว่าอยากเล่นปืนนี้ต่อ
ไม่ได้ไม่ได้ ผมว่าแฟนทอมดีสุดแล้วอะ
เคเค go go go
ซ้าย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 
โอ้ยไหนทาย
โอ้ไม่เป็นไร เฮ้ยขวาตัวนึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขวาขวาขวาคือฝั่งไหนวะ
เอ
ขวาคือฝั่งไหนวะ
อ ไป window ไป window window window
เอ้ย
เอ้ยนี่นี่นี่
เอ้ยโก
เอ
เก่งมาก
อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้
กี่ตัวแล้ววะ มีหลังแล้ว
เออใกล้ใกล้ใกล้ขวาขวาขวา
หลังตัวนึงหลังตัวนึง
ไหนวะ
ในแบบซ้าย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  โอ้โหเมนมา สี่ทองตัวนี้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  ตัวนี้ตัวนี้
เก่ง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 เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออหลังอีกแล้ว ไปต่อไปต่อข้างบนตัวนึง
ข้างบนข้างบน
เออซ้าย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 
เรายิงล่อเป้าจัดอะ
เออเก็บเลือดหน่อยเก็บเลือดหน่อย
เก่ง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 เก็บ
เก็บเลือดเก็บเลือดหน่อย ขวา
เดี๋ยว
เก็บเลือดเก็บเลือดเออ
มองเลือดมองเลือด
ไปทีทีไปทีทีกันไปทีทีกัน เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยแหลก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 เน็ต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 ไม่ดีเน็ตไม่ดีอันนี้ต้องเพิ่มคะแนนให้นะ
เฮ้ยมัน warp มัน warp มัน warp ขวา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 
เมื่อกี้แบบยิงได้แน่นอนอ่ะคือปัญหาเน็ตปัญหาเน็ต
มีตรงนี้ตัวหนึ่งอะเห็นในแบบเมื่อกี้ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ มันอยู่หน้า B กันนะพี่ หน้า B หน้า B ไปหน้า B กันเฮ้ย เอ
เก่ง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 เอาอีกเอาอีกอุ้ย
อ เฮ้ยขวาขวาขวาเฮ้ย
หลังวะหลัง
ได้ยินได้ไง
ไม่พี่เห็นกระสุน
อ๋อซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย โอ้ย ขวาขวาขวา ใช่ปะวะ
อุ้ย
ไหนเอ้ยอะไรเฮ้ยคืออะไร
พี่เจอกล่อง
อ๋อ เฮ้ยนึกว่าเฮ้ยเห็นซ้ายซ้ายซ้ายกระดาษตัวนึง กระดาษตัวนึง เอ้ย ซ้ายนะ ไอ้
เฮ้ยเก็บเลือดเก็บเลือด
ไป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 กัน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  บีบีบีหน้าบีหน้าบี
เฮ้ยเผลอๆเล่นเยอะกว่าปกติ <laughs> รู้สึกได้เยอะกว่าปกติ
หยุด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  สวยไอ้หน้าซีมีตัวหนึงครับ
รอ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 เอ้ยโอ้โห
ขวาดีกว่า
เราไปยิงตัวไกลอ่ะ
ขวาขวาหลังซ้ายตัวหนึ่งตัวเนี้ยตัวหนึ่ง หายไปแล้ว หายไปแล้ว เออ สวยแล้วสวยแล้วพี่
เฮ้ย
โอ้โห
หายหายหายเอาไว้เอาไว้
มีตรงตลาดตัวหนึ่ง
โหไกลเฮ้ย
โอ้โห ยากจัง
6 นาที6 นาทีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยากจังยากจัง ได้อยู่ได้อยู่หาตัวหนึ่งเฮ้ย
ซ้ายอันนั้นคือขวาหรือเปล่าวะ
ขวา ขวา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  เออมาแล้วมาแล้ว ในบีในบีในบี
คือถ้าไม่เกรงใจจะยกมือขึ้นมาชี้ซ้ายขวาละ
ขวาขวา โอ้โห5 ทีเฮ้ยทันอยู่เนี่ย20 ตัว
ได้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 
เราทำได้อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จบสิบิม เดี๋ยวพรุ่งนี้จบสิโซว่า ในข้างบนขวา สวย
โอ้ยสว่ามันคมจังวะ
มึงมาเล่นสองมือกับกูซิ
สี่มือ
ขวาขวา โอ้ซีทีมา
ไม่ให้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 
ข้างบน มองไม่เห็นหัวเล็กมากเลย
ออกจากสิ่งจอแล้ว
ซ้าย หัวมันเล็กมากเลยมองไม่เห็นเลย ขวา ซ้ายซ้ายนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสองตัว โอ้ย
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ขวาขวานี่ ขวานี่ข้างบนเฮ้ยหลัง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 
โอ้สวยมากอุ้ยสวยมากโอ้คมมาก
โอ้โห อย่างคมเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด
ไปไปไป
ไหนวะไหนวะนี่นี่นี่
เอาป๊อปเอา
เฮ้ยโดนแย่งโดนแย่งโดนแย่งมันแย่งผม เชี่ยมันแย่ง ขวาขวาขวา
เราเดินให้ด้วย กลัวตายกลัวตาย
โหมี counter strafe ให้ด้วยอ่ะโคตรน่ารักเลยอันนี้ ไหนวะ เฮ้ยโอ้โหหลังซ้าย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 
อื้อหือ
ชิบหายแล้วเหลือ10ตัวแล้ว
มันเร็วจังวะ
มันมีคนกดออกไปคนหนึ่งด้วย หลังซ้ายสี่ปะ
ก็สกอร์เพื่อ
ขวา
ไม่กดดัน ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โหมันเจอโซว่า
อุ้ยมาเจอเราเจอใครไม่เจอเซิร์ว่า
เอ้ย
โอ้เห็น
เออ ไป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 ต่อต่อต่อ ต่อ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 ซ้ายซ้ายซ้าย
ใกล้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 ซ้าย
ครับขวาขวา
เก่งมาก
โอ้โหไม่เป็นไร เฮ้ย
20แล้ว20 แล้ว
20ตัวแล้ว 20ตัวแล้ว เฮ้ยโซว่ามันเหลือ5ตัวแล้ว
โอ้ยมัน
ไอโซว่าเอ้ยหน้าบีหน้าเอหน้าเอพี่หน้าเอ โดดไปโดดไป โอ
ไม่ให้ไม่ให้ให้ให้
้ไม่เป็นไร นี่โอ้โดนแย่ง ขวาขวา โอ้ยชิบหายแล้ว
เราต้องทำการซิงค์จิตกันแล้วแป๊บนึง
ขวาขวาขวา ใช่ใช่ ขวาขวา โอ้มันรู้ว่าเราเดินมาทางซ้าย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 
สองตัวมันเหลือสองตัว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 
อย่าเพิ่งรีบจบจีโซว่า ขวาขวาขวา โอ้ย
วาวุ่น
อย่าเพิ่งรีบจบขวาขวาขวา
วาวุ่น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 
โอ้20 ตัว
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งมากเคนเก่งมาก
ได้ไปกี่ตัวนะ
20
20
20 ตัว อีกทีมหนึ่งครับได้
อีกทีนึงคือ
21 ตัว
จริงปะเนี่ย
ทำไมเหรอ เขาได้เท่าไหร่
ตัวเดียว
เขาได้เท่าไหร่อ่ะ
21
ฮะ
ใช่
รีบเอ็ดเลยเหรอ
ใช่
เฮีย
จริงปะเนี่ย
จริง
เราแก้มือได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมสองแล้วก็โหขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยแต่ปัจจัยมันมีหลายอย่างไงบางทีแบบว่าไอ้ทีมที่เราเจออาจจะคมมากก็ได้ไอ้แบบพวกแบบศัตรูที่เราเจออาจจะคมมากก็ได้
เป็นไข่วะโซว่า
อันนี้ทีมที่ชนะครับก็คือ Fahfab กับไฟป่านะที่ชนะไปส่วนเคทีกับไมค์แพ้นะครับ fail นะครับผม
อ๋อ
อย่าลืมนะเรามีบทลงโทษอยู่ก็คือว่า
ต้องทำอะไรครับ
คนที่แพ้จะต้องเขียนหน้าลง stream เขียนอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เหรอ
อะไรก็ได้ที่หน้าบนลง stream
เอ้ยรู้สึกจะมี
ได้ครับ
short stream 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
<laughs> เริ่ม
ห้ามลบเลยห้ามลบห้ามลบ stream เต็ม
เริ่มเหลี่ยมแล้ว
stream เต็ม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสนุกๆในวันนี้นะครับถ้าใครอยากจะเห็นพวกเราโดนทำโทษเนี่ยก็มาดูใน ถ้าใครอยากเห็นพวกเราโดนทำโทษเนี่ยก็มาดูใน stream ของผมกับพี่ไม้ได้นะครับ
แล้วก็ถ้าหากใครสนใจตัว Omen พันเชียร์16นะคะ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้ description ใต้คลิปนี้เลยค่ะ